นี่คือกระดานประกาศเหรอ เป็นการจัดอันดับคะแนนของคนของคลาสขั้นสูง คลาสขั้นสูง อันดับหนึ่งคือคามิส นั่นมันชนชั้นสูงระดับหนึ่งไม่ใช่เหรอ สุดยอดไปเลย ทุกชื่อที่เขียนไว้คือคนที่มีพรสวรรค์เหมือนกับเรา แต่เธอเป็นคนที่เป็นอันดับหนึ่งในหมู่ของพวกเราทุกคน เราเองก็อยากจะลองดูเหมือนกัน อยากจะทำให้ได้ อยากจะเริ่มเรียนรู้จากจุดเริ่มต้นที่นี่ เราอยากจะไต่ระดับขึ้นไป นี่เอมี่ไปด้วยกันสิ ที่ว่าเอมี่คือเอมี่คามิสเหรอ อันดับหนึ่งของชนชั้นสูงนะนะ ฮะ ไปเรียนเวทมนต์มาจากไหน ทำไมสามัญชนถึงได้ หืม เอมี่ฉันบอกไปด้วยกันไงล่ะยายป้านี่ ขอร้องละ หวังว่าเธอจะไม่เห็นเรานะ ขอละ เห็นหรือเปล่า คนที่ผ่านไปเมื่อกี้ เขาหล่อมากเลยอ่ะ เป็นเด็กใหม่หรอ แต่ดูโตเกินไปหรือเปล่านะ คงย้ายมามากกว่าละมั้งว่าไหม พิเศษจังนะ เคยเห็นหมอนั่นที่ไหนมาก่อนนะ อะไรนะ อะไรนะ เธอสนใจเขาเหรอ เธอไม่เคยสนใจผู้ชายคนไหนเลยไม่ใช่หรือไง เปล่า ไม่ได้แบบไม่ใช่แบบนั้น แค่เขาดูคุ้นๆน่ะ อย่ามาโกหกนะ จริงๆแท้แล้วเธอก็ชอบเขาใช่ไหมใช่ไหม ฉันพูดถูกใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันบอกว่าไม่ใช่ไงล่ะ เอมี่ คามิส อันดับหนึ่งของคลาสชั้นสูง ในฐานะที่เป็นผู้หญิงที่ป๊อปที่สุดในคลาสชั้นสูง เธอได้ปฏิเสธคำสารภาพจากทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องและเพื่อนๆนับไม่ถ้วน เป็นนักเรียนต้นแบบของเหล่านักเรียนต้นแบบอีกด้วย แต่คนเดียวที่รู้อดีตอันดำมืดของเธอกำลังพยายามจะเข้าเรียนที่นี่อยู่ หนาวเหรอ ไม่เลยครับ ลานทดสอบที่3ของโรงเรียนเวทมนต์ อ้าวแหมยังไม่เสร็จกันอีกเหรอ แต่ก็ดีเลยนะ ตั้งใจดูสิ่งที่เด็กคนนั้นกำลังทำสิ พอเข้าไปในอาณาเขตจิตวิญญาณแล้ว เธอจะสัมผัสได้ว่าตัวอักษรบนพื้นมันต่างกันแตกต่างไป และความรู้สึกของเธอต่อมันก็จะช่วยให้เราเข้าใจขนาด ความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่น และลักษณะของอาณาเขตจิตวิญญาณนั้น เพราะงั้นเธอจะต้องตอบคำถามของคุณครูตามความจริงนะ ครับ น่าสนใจจังเลยนะ แล้วเคมี่เธอใช้เวทมนต์ได้ไหม ได้ครับ ผมทำให้ของลอยในอากาศได้ โอ้โห น่ารักจริงๆ เก่งมากไหนลองเข้าอาณาเขตจิตวิญญาณเซ ครับ เข้ามาแล้วครับ เลขที่อยู่ไกลที่สุดคือเลขอะไร 6ครับ โอ้โห 6เหรอ เลข6หมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางของอาณาเขตคือ6เมตร เข้าใจแล้วครับ เธอรู้สึกว่าสีอะไรชัดเจนที่สุด แดงครับ ผมว่าผมเข้ามาในโลกสีแดง ไดเวอร์เจนงั้นเหรอ เข้าใจแล้วว่าทำไมอาณาเขตของเขาถึงค่อนข้างใหญ่เทียบกับอายุ หนูเห็นหอคอยนั่นไหมจ๊ะ อยู่ทางซ้ายของผมครับ แล้วอุณหภูมิล่ะเป็นไง เหมือนจะร้อนนิดหน่อยครับ แต่ผมเหงื่อออกนิดนึง ทำได้ดีมากนะเคมี่ นักเรียนใหม่ปีนี้น่าประทับใจจริงๆเลยนะ ใช่แล้วครับ อาณาเขตของเด็กที่ชื่อไม้กว้างตั้ง12 เมตรเนี่ย ผมว่าคุณภาพของนักเรียนสูงขึ้นทุกปีเลยนะ ต่อไปชิโรนอาเรียน เอาล่ะ ไม่ต้องตื่นเต้น แล้วก็แสดงความสามารถออกมานะ ครับ ผมจะพยายามให้ดีที่สุด เด็กคนนี้คือคนที่ผ่านเข้ามาโดยการพิจารณาพิเศษตามที่ครูใหญ่บอกสินะ เป็นทางเลือกที่แปลกจังนะ เขาโตเป็นหน่อยแล้วด้วย ถ้ายืมชื่อของตระกูลโอเจนมาใช้ แปลว่าครอบครัวเขาคงไม่ค่อยมีชื่อสินะ ชิโรนอาเรียนอายุ 17 สถานะแขกของตระกูลโอเจน แต่เหมือนจะค้นพบพรสวรรค์เขาช้าสินะ แต่ก็นะ ถึงสำหรับข้างนอกจะดูพิเศษ แต่ในโรงเรียนนี้เขาคงจะถูกกลบอย่างรวดเร็ว ชิโรนอาเรียน เธอใช้เวทมนต์ได้ไหม ไม่ได้ครับ ผมยังไม่เคยเรียนอะไรเลย อย่างนั้นเหรอ ถึงจะไม่เคยเรียนก็น่าจะทำอะไรสักอย่างได้นะ พวกเขาก็ต้องคิดแบบนั้นนะ เพราะเวทมนต์ก็คือการนำความรู้ออกมาจากสมอง ลูกของคนชั้นสูงถูกสอนอะไรมามากมาย สุดท้ายก็เลยใช้เวทมนต์ได้ตามธรรมชาติ แต่เด็กคนนั้นไม่มีความรู้แบบนั้นอยู่เลย ไม่เป็นไร ทีนี้ก็เข้ามาในวงกลม แล้วก็เข้าอาณาเขตจิตวิญญาณนะ เธอเข้าอาณาเขตจิตวิญญาณได้ใช่ไหม จะลองดูครับ โชคดีไป ที่ไม่ใช่แค่ใช้แต่เส้นเข้ามา อะ เป็นแบบนี้นี่เอง เอาล่ะชิโรน บอกพวกครูหน่อยว่าเลขที่ไกลที่สุดคือเลขอะไร นักเรียนชิโรน ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนว่าเขาจะเขินอยู่นะ ชิโรนตอบคำถามไปตามตรงเถอะ เราไม่ได้จะจัดอันดับของเธอหรืออะไร แค่พยายามหาวิธีที่เหมาะสมที่สุดที่จะสอนเธอน่ะ ผมเห็นตัวเลขนะครับ แต่ว่ามันยาวมากจนผมอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเหรอ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมองเห็นนะ แต่เป็นความรู้สึก ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้น ผมรู้สึกว่ามันยาวมาก แต่มันก็ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้อ ถามจริง ไม่เป็นไร งั้นก็เริ่มจากตัวเลขที่เธอเห็นก็แล้วกัน 3.14 ครับ อะไรนะ ชิโรน เลขที่คุณครูตั้งไว้ไม่มีเลข 3.14 นะ เธอแน่ใจเหรอ งั้นเหรอครับ แต่ผมเห็นแบบนั้น จริงเหรอเนี่ย แน่นอนว่ามีบางกรณีที่ค่าพายจะปรากฏขึ้นมา แต่นั่นหมายความว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของอาณาเขตใหญ่เกินที่ระยะที่พวกเราตั้งไว้ แต่มันจะใหญ่เกิน 30 เมตรจริงๆเหรอ งั้นสิ่งที่เธอรู้สึกได้ชัดเจนที่สุดล่ะ ฟ้าครับ เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย ถ้าเป็นสีฟ้าก็แปลว่าเป็นประเภทคอนเวนเจนไม่ใช่เหรอ แต่อาณาเขตเขากว้างขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมนายถึงได้ยืนกรานเรื่องนี้นัก แต่ว่านี่ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ระดับพอใช้ได้แล้วนะ จำนวนลูกของลูกกลมๆที่ลอยๆอยู่รอบๆล่ะ หมายถึงเจ้าพวกนี้เหรอ เราไม่จำเป็นต้องนับมันทีละอัน เพราะว่าเราสัมผัสมันได้ มีทั้งหมด 867 ลูกครับ ปะ 867 นี่มันค่อนข้างจะอันตรายไปหน่อยแล้ว